ไปหน่อยครับยังได้อยู่ครับจังหวะ2แล้วครับธีรศิลป์แปะลูกนี้หลอกเข้าในครับถึงไหมครับโอ้โหแรงไปนิดเดียว โอ้สารัตตัวเตะลูกนิ่งนะครับ สุภโชคไปอยู่ใกล้ๆกับผู้รักษาประตูนะครับสารัตเปิดลูกนี้มงได้ครับโอกาสโอ้โหชนคานมา ไม่ได้ประตูครับ ครับไทยเก็บจังหวะ2ได้กฤษดากลับมาที่สารัตอีกครั้งหนึ่ง เปิดด้วยซ้ายเข้าไปครับมาชิงจังหวะมงได้เข้ากลางจับลูกนี้นิดนึงครับยังได้อยู่ ธีรศิลป์งัดออกไปทิสซองโดเข้าขวาเปิดลูกนี้โอกาสทองมาแล้วครับโอ้โหแม่ไม่ได้ ครับธีรศิลป์มงไปติดผู้รักษาประตูโอ้โห
ขวามา แนวรับเหมือนจะเป็นหมายเลข22ครับแนวซันเซเมโดมงไม่โดนบอลนะครับปฐมพล
เจอกับจูเนียร์ครับ ลูกดินตั้งป้อม
ก็ยิงยัดเข้าไปครับ
เปิดลอยๆมาทางเสาสองครับปฐมพลเอาบอลลงแล้ว
ประตูครับชูชินโดครับ มานูเอลเซฟแล้วปัดไม่ออกนะครับปัด
ทางขวายิงลูกนี้เข้า
แล้วไม่ออกครับเข้าเสาไกลทางขวาไปครับทีมชาติไทยขึ้น1แล้วครับ 1-0 นะครับอ่ะไทยมาแล้วครับ 1-0
ก่อนครับ เอลบดินจ่ายเข้าในไม่ผ่านครับ เก็บจังหวะ2ได้ครับธนวัฒน์ให้นฤบดินทร์เอาครับนฤบดินทร์ตั้งป้อมแล้วมี3คนเปิดเข้ามาลูกนี้บอลเล่ครับโอ้โหเรียบร้อยครับ สุประโชคครับ สวยมากครับลูกนี้